ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับ Tanasit Tana เครื่องครับ ครับวันนี้มาพบกัน นำเสนอเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อสาครครับเสมา6รอบนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญหลักของท่านอีกหนึ่งเหรียญที่เหล่าศิษย์ทุกท่านควรมีไว้ในครอบครองนะครับ เหรียญที่ถืออยู่นี้ครับเป็นเหรียญอัลปาก้าลงยา2สีนะครับด้านบนเป็นสีน้ำเงิน ของกนกนี่ขอบข้างจะเป็นสีแดงนะครับใต้ฐานล่างก็จะเป็นรูป เสือนะครับซึ่งเป็นปีเกิดของท่านนะครับสร้างในวาระ6รอบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับยันครูของท่านยันหลวงปู่ทิมนะฮะ ที่ทุกๆท่านรู้จักกันดีนะครับ ครับผิวต้องตึงทุกเหรียญนะฮะไม่ปูดไม่ผุดนะครับผิวตึงครับเหรียญสวยคมชัด นะสวยงามครับใส่วิงครับ ครับเหรียญทุกรุ่นต้องตอกโค้ดและ number อยู่ตรงนี้นะครับ ครับอีกเนื้อหาหนึ่งครับ ครับเนื้อทองแดงครับอันนี้ทองแดงผิวไฟครับ ครับเช่นกันครับ ด้านหลังก็จะเป็นยัน5นะครับ ก็จะมี โค้ดตอกอยู่ มุมด้านนี้นะครับ ครับทุกเหรียญก็ต้องตอกโค้ดทุกเหรียญนะครับเพื่อ ความโปร่งใสนะฮะ ในทองแดงนี่ก็จะสร้างด้วยกัน 9,972 เหรียญนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ สำหรับนักสะสมที่ต้องการเก็บไว้บูชา นะครับ เนื้ออัลปาก้านี่ก็สร้าง 2,772 เหรียญนะครับ ครับสวยงามครับ ผิวต้องตึงทุกเหรียญนะครับ ราคาเล่นหาครับเนื้ออัลปาก้านี้ก็จะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะฮะ แล้วแต่ความพอใจของแต่ละสองฝ่ายนะครับจะตกลงกันราคาเท่าไหร่นะฮะ นะครับ เนื้อทองแดงนี้ก็หลักพันกลางๆนะครับ ทองแดงเจาะห่วงครับ มีทั้งทองแดงเจาะห่วงและไม่เจาะห่วงนะครับถ้าเป็นทองแดง ไม่เจาะห่วงก็เป็นทองแดงแก่ชนวนครับไม่เจาะห่วงสร้าง 7,272 เหรียญนะครับ 7,272 เหรียญเท่านั้นนะครับแต่อันนี้สร้าง 9,972 เหรียญนะครับเนื้อทองแดง ปลุกเสก9วัน9คืนครับพุทธคุณสุดยอดครับ ที่ทราบกันดีนะครับ ครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับกับ Tanasit Tana เครื่องครับสวัสดีครับ